สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel วันนี้เราจะมารีวิวเน็ตฟรี สิบ กิกที่ทางรัฐบาลร่วมกับค่ายมือถือมือถือเขาแจกให้ประชาชนใช้งานกันนะนะครับ เราจะลองลงทะเบียนกันดูว่าเราได้ใช้หรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยเข้าเกณฑ์มาก ผมไม่เคยใช้เน็ต มือถือเลยนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่บ้าน แต่ว่าคราวนี้จะ ลองรีวิวให้ดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ลงทะเบียนก่อนแล้วกันว่ามันใช้ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ วิธีการลงทะเบียนก็คือพิมพ์ดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันแล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะครับ บัตรประชาชนของคุณนะครับ สิบสาม หลัก แล้วก็ตามด้วย sharp แล้วก็โทรออกนะครับ แล้วก็รอรับ SMS ว่าได้หรือไม่นะครับ เงื่อนไขในการเข้ารับเกณฑ์ก็คือหนึ่งนะครับ เบอร์ซิมที่ลงทะเบียนเนี่ยกับหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นชื่อเดียวกัน นะครับ ก็คือเป็นคนคนเดียวกันนั่นแหละ สอง ก็คือ คุณจะต้องไม่มีแพ็กเกจ Internet เกิน สิบ กิกะไบต์ เพราะว่าเน็ตนี่เขาให้ สิบ กิกะไบต์ต่อหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าคุณใช้ อ่า สิบ กิกะไบต์หรือใช้ Unlimited อะไรเนี้ยก็อดไปนะครับ แล้วก็ อะไรอีกเงื่อนไขอะไรเล็กๆน้อยๆอีก สองสาม อย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่าไอเน็ตที่เรา ลงทะเบียนเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้ ถ้าได้แล้วประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวต่างจังหวัดซึ่ง ก็ไม่ค่อยมีผู้คนอะไรมากมายที่จะใช้เน็ตกันนะครับ แถวนี้ส่วนใหญ่เขา เขาไม่ค่อยใช้กันอ่ะ เออ ง่ายๆเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงทะเบียนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันครับ อ่ะ โอเค หลังจากพยายามกดมาประมาณ สองสาม รอบนะครับ ก็ อ่ะ เขาก็บอกว่าได้รับข้อความแล้ว ตกลงเดี๋ยวเราไปเช็ค SMS กันว่า เราได้หรือไม่ได้นะ จากรัฐบาลกสทช.และ เอ ไอ เอส ได้แล้ว ใช้ได้ สามสิบ วันนะจ๊ะ ขอให้คุณใช้เน็ตอยู่บ้าน อย่างปลอดภัย โอเค เช็คสิทธิ์ที่ได้รับกดดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสามสองชาร์ป อ่ะโอเค เดี๋ยวเราผมไปเปิดไอ้ ไอ้นี่ก่อน Internet ก่อนนะ เพราะว่าปกติผมปิดไว้นะครับอ่าโอเคได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมทำการปิด Wi-Fi ไปแล้วเพื่อจะมาทดสอบความเร็ว Internet เนาะ ก็อาจจะ ภาพอาจจะเบลอๆหน่อยเพราะกล้องตัวนี้มันโฟกัสช้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลย เราก็กดปุ่ม Google Assistant ขึ้นมา ทดสอบความเร็ว Internet อืม เข้าไม่ได้อีกอ่ะ ทดสอบความเร็ว Internet อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมไปเช็คก่อน อาจจะยังไม่ได้เปิดโรมมิ่งเนาะ อืม อ่ะ โหมดเครื่องบินปิด Wi-Fi ปิด นี่ไง เครือข่ายข้อมูลเนี่ย การโรมมิ่งเนี่ยต้องเปิดไว้ ถ้าไม่เปิดเนี่ยใช้เน็ตไม่ได้ อืม Internet Speed Test
ข้อมูลดังนี้
อืม โอเค โหยแรงอยู่นะเนี่ย อืม ดาวน์โหลดห้าสิบสี่ อัปโหลดสามสิบ เก้าโอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลย แต่ไม่บอกอัตราปริงนะ แต่ว่าคงไม่แย่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ทดสอบเล็กๆก่อนก่อนแล้วกันด้วย แอปของ เอ เอส เอง นั่นก็คือ เอ เอส Pay นั่นเอง อืม ลองดู มีหนัง มี เยอะแยะ อืม อ่ะ เราขอดูไทยรัฐทีวีซิ เพราะว่าเมื่อกี้ผม เจอข่าวลงทะเบียนที่ไทยรัฐทีวีนะครับ ลงทะเบียน Internet
ที่พักพิงที่ปลอดภัย นี่คือเหตุผล ที่เรากำลังขอความช่วยเหลือจากคุณ โปรดช่วยชีวิตเด็กผู้ลี้ภัยตอนนี้ พิมพ์ ยู สาม ส่งมาที่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า
อืม ลื่นดี
สี่หนึ่งสี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้าเพื่อบริจาคเก้าสิบเก้าบาท
แต่เราไม่ดูเยอะหรอกเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน
ผ่านเอส เอ็มเอสถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ บริจาคตอนนี้เพื่อช่วยคุ้มครองพวกเขา
ลุงหนิงลุงหนิง
จากสงครามที่โหดร้าย
อ่าโอเคนะครับ สรุปก็ Internet ที่ทางรัฐบาลร่วมกับกสทช.ร่วมกับค่ายมือถือแจกให้เนี่ยก็ เป็น Internet ความเร็วค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ห้าสิบ กว่ากับ สี่สิบ กว่าเลย ซึ่งถือว่าใช้งานได้สบายๆ แต่ว่าคุณก็ต้องดูด้วยนะ ถ้าคุณจะไปดู YouTube ทั้งวันหรือสตรีมมิ่งทั้งวัน สิบ กิกมันก็ไม่นี่หรอกนะครับ ก็ เอาไว้สำหรับใช้ติดต่อสื่อสารไว้คุยไว้แชทไว้เล่น Facebook อะไรเงี้ยก็คงจะอยู่ได้ประมาณ สามสิบ วันนั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง สวัสดิการรัฐ ยามฉุกเฉินดีๆ ที่จะทำให้คุณอยู่กับบ้านได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ ก็คือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปอย่างน้อยก็ สิบ กิกนี่ในความเร็วขนาดนี้นะ ก็ถือว่าช่วยประหยัดไปได้เยอะอะ แพ็กเกจ Internet ตอนนี้ก็ถ้า สิบ กิกนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็สำหรับการรีวิววันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ อย่าลืมวิธีการกดก็คือดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็ชาร์จ แล้วก็กดโทรออกนะครับ อาจจะ ติดขัดนิดนึง อาจจะต้องกดหลายรอบหน่อยนะครับ ก็ใช้ความพยายามหน่อยละกันเนาะอ่าโอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ